วันนี้มาเที่ยวตลาดกันทรมนะคะทุกคน อันนี้เป็นตลาด ตลาดตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้างนอกจะเป็นตลาดสดนะคะ เขาก็จะขายของเยอะแยะเลย มีหลายอย่าง มีทั้งปูทั้งปลาหน่อไม้นะคะทุกคน หน่อไม้ก็มี มีหมากนะคะทุกคน มีผลไม้ มีเยอะแยะมากๆเลย มีปลาด้วย ผมจะพาไปดูว่าตลาดเขามีอะไรขายบ้างนะคะ มีไข่มดแดง มีแม่เป้ง จ้า จะมีทั้งตลาดเสื้อผ้าค่ะ รวมกันเลย นี่เราก็จะมาดูกัน มีของดีศรีสะเกษนะคะ เออ บักตาล มีเห็ดนำเลย มีหมิ่มหอม นี่ก็จะเป็นอาหารทะเล จิ้งหรีด จิ้งหรีดด้วยค่ะทุกคน ของเยอะมาก ก็เดี๋ยวนี้ จะมีแบบต่างๆเลย มีผัก มีปลาด้วยนะคะ อุ้ย มีขิง มีบักยางด้วยค่ะทุกคน มีบักยางด้วย มีปลาทู เดี๋ยวข้างในอะไร หึ ปลาดงปลาดุก
ปลาคอปลาดุกหน้าปลาข้าวค่ะ
มีหวกด้วยนะคะทุกคน มีหวกมีเขียดนะคะ มีไข่มดแดงแบบเอาซ่อนแทน มีปลานะคะทุกคน มีของเยอะนะ มีกบ เอาจ้า
ไม่
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากับไผ่
มาผู้เดียวสวัสดีครับ เอ้าคือดังแตก
โอ้ยถือเปิดดิล่ะ ถืออิหยังบ่ฮู้ถือว่าถือขันถือหยังก็ดอกสงสงกรานต์ วัยรุ่น วัยรุ่นอั่งเปา
ตามมาครับทุกคน
ประมาณนี้นะคะทุกคนของเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร อันนี้เป็นตลาดกันทรารมนะคะ ใครมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ จะอยู่หลังๆนะคะทุกคน มีปลาส้มนะคะ มีเยอะมาก
มากันต่อ มาดู
มากันต่อคนบอกว่าวะ นี่เป็นหอมกระเทียมนะคะ
ไอ้มี่ไม่เอาหนังไปเหรอ
เนี่ยค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ
ต้องต้องคิดก่อน ว่าจะกินหยัง
ฮะ
จะกินหยังวะ